สวัสดีค่ะ น้องแป้งฝ่ายขายเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินนะคะ วันนี้ก็พามาชมรถตู้เกียร์ออโต้กันจากพี่ๆ โอ้โห แปลกใจใช่ไหมล่ะ ปกติน้องแป้งจะถ่ายแต่รถเล็กใช่ไหมคะ วันนี้น้องแป้งจัดหนักจัดเต็มมาให้นะคะ กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Commuter นะคะ 2.8 GL ค่ะ คันนี้ได้เป็นปี 2021 นะคะพี่ๆค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,169,000 บาทค่ะ น้องเป็น รถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้นะคะพี่ๆได้เป็นตัวรถสีขาวเดิมโรงงานนะคะ และได้เป็นปีใหม่ด้วย มาค่ะน้องแป้งพาชมรายละเอียดของในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะคันนี้ได้เป็นตัวรถสีขาวเดิมโรงงานค่ะกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ และในส่วนของตัวโลโก้นะคะ ก็ได้เป็นโลโก้โครเมียมด้วยค่ะสำหรับไฟหน้านะคะพี่ๆค่ะคันนี้ได้เป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะนี่ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะโคมไฟใส่กิ๊กพี่ๆจ๋าแล้วก็ได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วย ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ นี่เลยได้เป็นล้อกระทะนะคะพี่ๆค่ะยางเราก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วทั้ง4เส้นเนาะเป็นปี 2025 ค่ะ ถัดมานะคะคันนี้ได้เป็นไฟเลี้ยวติดกระจกค่ะ เขาบอกว่ากระจกแบบนี้นะคะ เป็นกระจกทรงหูช้างจ้ะพี่ๆถัดมานี่มาชมภายในกันต่อดีกว่านะคะสำหรับคันนี้พี่ๆจ๋าได้เป็นผ้าม่านรอบคันเลยนะแผงประตูของเขาตกแต่งด้วยโทนสีดำค่ะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ช่องใส่เอกสารค่ะ แล้วก็มีลำโพงมาให้ครบเลยนะคะพี่ๆหัวน็อตสีเดียวกับตัวรถค่ะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยงัดแงะนะคะ นี่ให้ดูทุกจุดเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่ให้ดูทุกจุดเลยนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลรถเนี่ยจะตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ ตัดกับสีเบจจ้ะพี่ๆแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้นะคะทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะพี่ๆค่ะ ในส่วนของภายในรถเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยโทนสีเบจนะ สภาพก็คือสวยไม่เอี่ยมไม่กริบนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอ่ะเดี๋ยวเราแป้งพาชมนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็ได้เป็นเบาะ VIP นะคะนี่4แถวนะคะนี่มองเห็นไหมเอ่ย4แถวนะคะ3แถวแล้วก็2แถวค่ะพี่ๆค่ะนี่เลย แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ ปูด้วยพรมกระดุมทั้งคันค่ะเกาะกลางนะคะพี่ๆค่ะ หรือว่าคอนโซลตรงกลางมีมาให้ครบนะคะ มีเครื่องมือแม่แรงอะไรต่างๆมาให้ด้วยเนาะแล้วก็มีในส่วนของที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ช่องใส่ของก็มีมาให้นะคะ นี่ให้ดูบนเพดานกันสักนิดนึงจ้ะพี่ๆสำหรับเพดานนะคะคันนี้ก็ได้เป็นสีเบจนะคะ มีลำโพงนะคะ ติดตั้งมาให้อีก4ตำแหน่งด้วยกันค่ะแอร์ลมมีให้ทุกที่นั่งนะคะ ระบบไฟภายในจะเป็น warm light ค่ะ มีคอนทุกกระจกให้ถึง2ตำแหน่งด้วยกันนะคะ แล้วก็มีถังดับเพลิงมาให้ด้วยนะคะ นี่ตัวรถสวยมากนะคะ สวยทั้งภายนอกและสวยทั้งภายในค่ะพี่ๆนี่เลย พาไปชมกันต่อนะคะพี่ๆค่ะ ทางออกฉุกเฉินพี่ๆจ๋านี่เลยทางออกฉุกเฉินมีให้ถึง2ตำแหน่งด้วยกันนะคะพี่ๆค่ะมาดูด้านหลังกันต่อเลยนะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ได้เป็นกระจกหลังไร้ฝ้าค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็มีกระจกมองหลังให้พร้อมนะคะ เซ็นเซอร์หลังอีก2ตำแหน่งด้วยกัน นี่เดี๋ยวน้องแป้งเปิดด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็ให้พี่ๆไปชม ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังกันนะนี่เลย ด้านหลังเป็นเบาะสี่แถวนะคะ ที่สามารถพับเก็บได้นะคะ ในส่วนของตัวเบาะสามารถพับเก็บได้นะ พี่ดูตะขอตรงนี้นะ นี่เลย นี่สามารถพับเก็บกับตะขอตรงนี้ได้เลยนะคะ พี่ๆนี่สามารถพับเก็บกับตะขอด้านบนได้เลยนะคะ ช่องเก็บสัมภาระพี่ๆจ๋านี่เลย ก็คือกว้างนะ กว้างได้อยู่นะคะ รับส่งนักท่องเที่ยว รับส่งนักเรียนนะคะ เอาของสัมภาระมาวางไว้ด้านหลังแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าลูกค้าน้อยพี่สามารถพับเบาะนี้นะ พับเก็บได้นะคะ แล้วก็ใส่ของสัมภาระได้นะคะ แบบสะดวกเลยเนาะ อ่ะนี่ผ้าม่านนะคะ มีให้รอบคันกระจกหลังไร้ฝ้านะจ๊ะพี่ๆ พาไปชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันค่ะพี่ๆค่ะ ในส่วนของตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะ ติดแน่นอนค่ะพี่ๆเพราะเรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองนะ เพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะรถทุกคันของเรานะคะพี่ๆค่ะได้มีการตรวจเช็คโครงสร้างแล้วก็อะไหล่รถจากบริษัทจีเชอร์ค่ะ274 จุดด้วยกันนะคะ และทางบริษัทก็รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยค่ะ รับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้เดิมแน่นอน 100%ไม่มีตัดต่อสมสร้างหรือว่าติดแก๊สนะคะพี่ๆและคันนี้นะคะสำหรับพี่ๆคนใดที่อยากได้ใบเซอร์ก็ทักหาน้องแป้งโดยตรงได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องแป้งให้ชมในส่วนของตัวใบเซอร์นะคะ ว่ารถคันนี้โดนอะไรมาบ้างเนาะ นี่เลยพี่ๆค่ะเปิดประตูฝั่งคนขับมาแล้วนะคะ ให้ดูในส่วนของตัวขอบยางนะคะ หรือว่าตัวซีลนะคะพี่ๆค่ะนี่สภาพใหม่กริบเนาะหรือว่าในส่วนของโซนด้านล่างนะคะพี่ๆค่ะนี่ที่ขอบประตูนะพี่ๆอยากดูจุดไหนหรือถ้าน้องแป้งให้ดูไม่ละเอียดพี่ๆก็แจ้งน้องแป้งได้เลยนะคอมเมนต์กันได้นะคะ นี่แผงประตูนะคะพี่ๆค่ะที่วางแก้วน้ำขวดน้ำช่องใส่เอกสารมีมาให้ครบเนาะได้เป็นกระจกแท้เดิมนะคะกระจกปรับไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวเราไปขึ้นไปด้านบนนิดนึงนะอ่ะ ให้ดูหัวน็อตนะคะพี่ๆค่ะนี่เลย หัวน็อตสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแบบไม่มีรอยงัดแงะค่ะสติกเกอร์พี่ๆจ๋านี่มีมาให้ครบนะคะ และคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย power นะคะนี่เป็นแบบพวงมาลัย3ก้านเนาะ SRS Airbag คู่หน้านะคะพี่ๆค่ะในส่วนของตัวคอนโซลรถเนี่ยจะเป็นสี two-tone นะคะพี่ๆค่ะได้เป็นสีดำตัดกับสีเบจนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้นะคะ ที่ตัวคอนโซลรถนะทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเลยค่ะ ถัดมาพี่ๆค่ะในส่วนของหน้าจอคันนี้ได้เป็นหน้าจอวิทยุนะคะพี่ๆนี่เลยแล้วก็มี เดี๋ยวนะเราไปขอดูหน่อย แล้วก็มีช่องใส่ของมาให้นะคะ ระบบแอร์ manual นะคะเกียร์ออโต้แบบนี้เลยค่ะ นี่คอนโซลรถเนี่ยยังมีในส่วนของหนูไปให้ชมนะ ในส่วนของตัว power outlet นะคะ อยู่ด้านบนแบบนี้เลย อันนี้ก็คือใส่แก้วน้ำให้อีกหนึ่งช่องนะคะ ก็แก้วน้ำนะคะ หรือว่าขวดน้ำสามารถใส่ได้ถึง3ช่องกันเลย นะคะ นี่ปูด้วยพรมกระดุมทั้งคันนะคะพี่ๆค่ะ และในส่วนของตัวเบาะของเขาเนี่ยได้เป็นเบาะหุ้มหนังนะคะ เป็นเบาะ VIP สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าพี่ไม่ได้ใช้งานในส่วนของตัวเบาะเสริม น้องแป้งนะคะ นี่เดี๋ยวจะพับเบาะนะคะ ให้ดู เดี๋ยวแป้งพับเบาะให้ดูนะ นี่ กรณีที่ลูกค้าน้อยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่เลย มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของให้ด้วยนะ พี่สามารถพับเบาะแบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าพี่ซื้อรถกับน้องแป้งไปลูกค้าเยอะแน่นอนจ้ะพี่ๆจ๋าอะถัดมานะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ก็มีแอร์มาให้นะคะพี่ๆค่ะ ระบบไฟภายในนะคะคันนี้ก็จะได้เป็น warm light จ้ะพี่ๆ ช่องใส่แว่นตาช่องใส่บิลต่างๆนะคะ ก็มีมาให้ครบเนาะที่วางแดดก็มีมาให้เช่นกันนะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องแป้งพาไปชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องกันเลยค่ะพี่ๆโอเค นี่เลย ตามน้องแป้งไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ เปิดฝากระโปรงมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวดูในส่วนของหัวน็อตกันก่อนเลยนะคะ หัวน็อตสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยงัดแงะค่ะ ตัวซีลต่างๆนะคะ หรือว่าเม็ดอาร์ก็รูกลมเรียวตัวสวยงามค่ะ สติกเกอร์มีมาให้ครบนะคะ พี่ๆค่ะนี่เลย นะแล้วก็ให้ดูในส่วนของหัวน็อตที่แก้มทางด้านซ้ายนะคะพี่ๆคันนี้ได้เป็นฝากระโปรงแท้เดิมนะคะ นี่มีรอยปั๊มของโตโยต้ามาพร้อมเลยนะคะ ไล่มาแต่ละจุดเลยค่ะพี่ๆในส่วนของคาน นะคะนี่ หรือว่าจะเป็นแผ่นเพลทอยู่ทางด้านนี้นะคะพี่ๆค่ะมองชัดไหมเอ่ยอันนี้สามารถตรวจสอบได้นะคะ แท้เดิมแน่นอนจากพี่ๆจ๋า นี่และในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเนาะเพราะว่าเดี๋ยวของเราอะค่ะพี่ๆค่ะมีศูนย์บริการเป็นของตัวเองนะคะเดี๋ยวพี่ๆช่างเขาจะตรวจเช็คให้อีก30กว่าจุดด้วยกันนะคะก่อนที่พี่ๆจะนำรถออกจากทางร้านเราไปเพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องกังวลในส่วนตรงนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายของเหลวแต่ละจุดนะคะพี่ๆค่ะเคลือบกันสนิมด้านล่างนะคะก็มีพี่ๆช่างคอยตรวจเช็คให้นะคะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆคนใดที่อยู่ต่างจังหวัดถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้นะคะเพราะเราขายออนไลน์ทั่วประเทศเลยไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถได้นะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศและส่งรถให้ถึงหน้าบ้านค่ะพี่ๆนี่เลยนะเดี๋ยวเราแป้งปิดฝากระโปรงกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อดีกว่าค่ะ มาคุยกันเรื่องโปรโมชั่นกันดีกว่าค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆคนใดที่สนใจนะคะซื้อรถกับน้องแป้งนะคะน้องแป้งให้ส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาทค่ะขับรถฟรี 90 วันมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะแล้วก็มีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีค่ะขัดเคลือบสีใหม่ฟรีให้ทั้งคันแถมมีบริการฉุกเฉินบนท้องถนนให้ด้วยนะคะไม่ว่าจะน้ำมันหมดหรือกุญแจไว้ในรถยางอะไหล่มีปัญหาแบตเตอรี่เสื่อมพี่ๆก็สามารถเรียกรถยกรถสไลด์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ขอแจ้งพิกัดสักนิดหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะสำหรับเสรีไทยรถสวยของเราเนี่ยมีอยู่3สาขาด้วยกันค่ะสาขาใหญ่นะคะอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกค่ะสาขาที่2นะคะอยู่ที่ทางไปสนามบินเยื้องกับมหาวิทยาลัยตาปีเก่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็คือสาขาที่เราไปยืนลงคลิปอยู่ตรงนี้นั่นเองเนาะส่วนสาขาที่3นะคะอยู่ที่สี่แยกไฟแดงตาปานพี่ๆสะดวกพื้นที่ไหนสามารถแวะเข้ามาชมรถกันก่อนได้เลยนะคะทางเราเนี่ยเปิดให้บริการทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะเปิดเวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.ค่ะวันอาทิตย์เราก็เปิดนะคะพี่ๆค่ะวันหยุดนะคะเราก็เปิดให้บริการนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆอยากเข้ามาดูรถก็สามารถโทรหาน้องแป้งโดยตรงได้เลยค่ะ 0855766250 นะคะ 0855766250 เบอร์นี้แอดบ้านเขียวได้นะคะพี่สงสัยในส่วนตรงไหนนะคะหรืออยากได้ รูปภาพเพิ่มเติมนะคะก็สามารถแจ้งน้องแป้งได้เลยนะคะพี่ๆ รถทุกคันของเรานะคะพี่ๆค่ะก็ได้มีการตรวจเช็คโครงสร้างแล้วก็อะไหล่รถจากบริษัทชิเชอร์นะคะ274จุดด้วยกันเป็นการตรวจเช็คมาตรฐานระดับสากลค่ะมีใบเซอร์รองรับให้พร้อมเพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องกังวลนะคะทางบริษัทรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ค่ะรับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและไมล์แท้เดิมแน่นอน 100% ค่ะ หากตรวจพบเนี่ยทางเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะเพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องกังวลในส่วนตรงนี้เลย สำหรับพี่ๆคนใดนะคะ ที่กำลังมองหารถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ก็ได้เป็นปี 2021 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,169,000 บาทนะคะ ไว้รับส่งนักท่องเที่ยวนะคะ รับส่งนักเรียนทำป้ายเหลืองทำป้ายฟ้านะคะ หรือถ้าพี่ๆคนใดนะคะ ที่สนใจนะคะพี่ๆค่ะของเรามีไฟแนนซ์รองรับทำป้ายเหลืองให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นรีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศและส่งรถให้ถึงหน้าบ้านค่ะพี่ๆเพราะฉะนั้นพี่ๆค่ะอยากได้คันไหนแจ้งน้องแป้งกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆอายุ 20 ปีขึ้นไปนะคะ ไม่เกิน 65 ปี หรือรวมผ่อนแล้วไม่เกิน 75 ปีนะคะ ที่สามารถซื้อรถได้เนาะแล้วก็พี่ๆจ๋าจะบอกว่าซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ถ้ามีเอกสารที่มารายได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้รถรุ่นไหนก็โทรหาน้องแป้งโดยตรงได้เลยค่ะ 0855766250 นะคะ 0855766250 สำหรับวันนี้น้องแป้งขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะว่าคลิปหน้าน้องแป้งจะพาไปชมคันไหนอีกนะคะสำหรับวันนี้น้องแป้งขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ๆคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ สวัสดีค่ะ